วัดอรุณราชวรารามจัดเทศน์มหาชาติทำนองหลวงเฉลิมพระเกียรติ โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม เจ้าคณะภาคเก้า ที่ปรึกษามหาเถรสมาคมเป็นประธานในพิธี ที่พระวิหารวัดอรุณราชวราราม ได้มีการจัดเทศน์มหาชาติทำนองหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้ทางวัดได้ร่วมกับคณะสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชน คณะเจ้าภาพจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สำหรับในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายของการเทศน์ในกัณฑ์พิเศษ กัณฑ์อริยสัจ โดยพระสุธีวชิรปฏิภาณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และพระครูปลัดบัณฑิตอินทเมธี วัดสังกระจายเป็นองค์แสดงธรรม โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม เจ้าคณะภาคเก้า ที่ปรึกษามหาเถรสมาคมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย ดรกฤษดาจางใจมน ซี อี โอ เนเจอร์กิฟ พร้อมครอบครัวจางใจมน เป็นเจ้าภาพประจำกัณฑ์ ซึ่งแม้เป็นวันสุดท้ายของการจัดเทศน์ แต่ก็มีพุทธศาสนิกชนยังคงร่วมรับฟังอย่างเนืองแน่น
โยมผู้หญิงเนี่ยฟังแล้วก็เอากลับมาคิด
พระเวสสันดรเนี่ยเป็นเนติเป็นแบบอย่างในการสร้างกำลังใจ
เหมือน ค่ะ
ทุกข์ก็เจอ
เหมือนเขาบอกว่าดูหนังดูละครย้อนดูตัวเรา
อย่างนั้น